เทศบาลเมืองเขารูปช้าง เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบล และเป็นเทศบาลเมืองเขารูปช้าง เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2554 อาคารสำนักงานสูง 6 ชั้น ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ทั้งหมด 27.49 ตารางกิโลเมตร เป็นสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์สอดคล้องกับความเป็นมาของตำบลเขารูปช้าง ในการนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองเขารูปช้างหลังใหม่ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2560 สร้างความซาบซึ้งในน้ำพระทัยและพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เทศบาลเมืองเขารูปช้างมีอาณาเขตด้านตะวันออกติดกับฝั่งอ่าวไทย โดยทิศเหนือติดกับเทศบาลนครสงขลา ทิศใต้ติดกับเทศบาลตำบลเกาะแต้ว และเทศบาลตำบลพะวง ทิศตะวันตกติดกับทะเลสาบสงขลา เทศบาลเมืองเขารูปช้างมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเมืองและคุณภาพชีวิตประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ตราสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเข้มแข็ง จริงจัง และพร้อมจะดูแลประชาชนในทุกมิติ ภายใต้การนำของนายประสงค์บริรักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีทั้ง 3 ท่าน ประกอบด้วย นายพิทักษ์สุวรรณโน นายจิรกิจจิรานุกรม และนายอาวุธมหาสวัสดิ์ โดยมีที่ปรึกษาในการบริหารงานและเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง ประกอบด้วย ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเขารูปช้างทั้งสิ้น 18 คนจากการเลือกตั้ง 3 เขตโดยมีนายณรงค์เดช ศรีทองชื่นเป็นประธานสภาเทศบาลเมืองเขารูปช้างและนายนราวุฒิหนูเนียมเป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองเขารูปช้าง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเขารูปช้างเขต 1 ประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเขารูปช้างเขต 2 ประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเขารูปช้างเขต 3 ประกอบด้วย ฝ่ายข้าราชการนำโดยนายชูชาติธรรมโชติปลัดเทศบาลเมืองเขารูปช้างพร้อมด้วยรองปลัดอีก2ท่านประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาลทำหน้าที่กำกับและเร่งรัดการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในเทศบาลให้เป็นไปตามนโยบายแนวทางและแผนปฏิบัติราชการของเทศบาลรวมทั้งงานด้านความปลอดภัยและการดูแลความสงบเพื่อลดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ กองคลังรับผิดชอบเกี่ยวกับงานการจ่ายการรับการนำส่งเงินการเก็บรักษาเงินและเอกสารทางการเงินงานเกี่ยวกับเงินเดือนค่าตอบแทนการจัดทำบัญชีการควบคุมการเบิกจ่ายงานเกี่ยวกับการจัดทำงบแสดงฐานะทางการเงินการจัดสรรเงินการทำงบทดลองประจำเดือนประจำปีงานเกี่ยวกับการพัสดุของเทศบาลและงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กองช่าง รับผิดชอบเกี่ยวกับการสำรวจออกแบบการจัดทำข้อมูลทางด้านวิศวกรรมงานออกแบบและเขียนแบบการตรวจสอบการก่อสร้างงานการควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมาย งานแผนการปฏิบัติงานการก่อสร้างและซ่อมบำรุงการควบคุมการก่อสร้างและซ่อมบำรุงรวมทั้งรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพน้ำการควบคุมออกแบบและก่อสร้างอาคารโรงงานที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมการควบคุมดูแลรักษาตรวจสอบระบบบำบัดน้ำเสียและมลพิษในด้านอื่นๆ กองวิชาการและแผนงานทำหน้าที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์นโยบายและแผน ซึ่งมีลักษณะเพื่อประกอบการกำหนดนโยบาย จัดทำแผนพัฒนา และการติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามแผนและโครงการต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และการจัดการเกี่ยวกับงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ งานตราเทศบัญญัติ งานจัดทำงบประมาณ งานวิจัยและประเมินผล งานบริการและเผยแพร่วิชาการ งานบริการข้อมูลข่าวสารทางท้องถิ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่เกี่ยวกับสาธารณสุขชุมชน การให้บริการสาธารณสุข พร้อมกันนี้ยังได้ดูแลงานส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ งานรักษาความสะอาด งานสุขาภิบาล อนามัยและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ การส่งเสริมสวัสดิการเด็กและเยาวชน การพัฒนาชุมชน การจัดระเบียบชุมชนหนาแน่นและชุมชนแออัด การจัดให้มีและสนับสนุนกิจกรรมในชุมชน ตลอดจนให้คำปรึกษา แนะนำ หรือตรวจสอบเกี่ยวกับงานสวัสดิการสังคม กองการศึกษา รับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารการศึกษาและพัฒนาการศึกษา ทั้งการศึกษาในระบบการศึกษา การศึกษานอกระบบการศึกษา และการศึกษาตามอัธยาศัย เช่น การจัดการศึกษาปฐมวัย อนุบาลศึกษา ประถมศึกษา ส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรม งานกีฬาและนันทนาการ งานกิจกรรมเด็กเยาวชน และการศึกษานอกโรงเรียน เทศบาลเมืองเขารูปช้าง มุ่งมั่น ตั้งใจทำงานเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน ภายใต้ยุทธศาสตร์ และแนวทางการพัฒนาเทศบาลเมืองเขารูปช้างยั่งยืน 10 ยุทธศาสตร์ที่สำคัญประกอบด้วย 1. ยุทธศาสตร์การเพิ่มศักยภาพในการจัดให้บริการและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เป็นแนวทางพัฒนาศักยภาพในการทำงานของบุคลากรที่มีอยู่ ให้มีขีดสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ชุมชน หรือองค์กรภาคเอกชนอย่างเปิดเผย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น 2. ยุทธศาสตร์การเสริมสร้างความมั่นคง การรักษาความสงบและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดทำโครงการจัดเวรยามท้องถิ่นตามชุมชน ขับเคลื่อนการป้องกันปราบปรามยาเสพติด เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เป็นแนวทางก่อสร้างและปรับปรุง ซ่อมแซมเส้นทางคมนาคมทั้งทางบกและทางน้ำ จัดให้มีและขยายเขตไฟฟ้า ประปาให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ก่อสร้างและพัฒนาแหล่งน้ำ พัฒนาระบบการจราจร รวมไปถึงการก่อสร้างและพัฒนาระบบป้องกันภัยธรรมชาติ 4. ยุทธศาสตร์การเพิ่มศักยภาพการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดให้มีการฝึกอบรม ฝึกซ้อมแผนเป็นประจำ จัดซื้ออุปกรณ์ที่เหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงาน จัดตั้งและปรับปรุงอปพร.และสร้างเครือข่ายที่เหมาะสม และส่งเสริมให้มีการประชาสัมพันธ์ หรือให้ความรู้แก่ประชาชน 5. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา ศาสนา กีฬา วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น อุดหนุนงบประมาณพร้อมทั้งส่งเสริมการสอน และการเผยแพร่หลักธรรมที่ถูกต้องของแต่ละศาสนา สนับสนุนให้มีการรณรงค์จัดความไม่รู้หนังสือให้หมดไป พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน โดยนำหลักธรรมคำสอนของศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามเข้ามาผสมผสาน และจัดให้มีกิจกรรมทางด้านศาสนา วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมการพัฒนาสาธารณสุขและคุณภาพชีวิต จัดให้มีการเผยแพร่ความรู้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พัฒนาระบบมาตรการในการดูแลช่วยเหลือผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส พร้อมทั้งจัดบริการและพัฒนาการดำเนินงานการแพทย์ฉุกเฉินให้มีประสิทธิภาพตามมาตรฐาน 7. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และแนวทางการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น อำนวยความสะดวกและการปฏิบัติที่เป็นธรรมแก่นักลงทุน และผู้ประกอบการธุรกิจ 8. ยุทธศาสตร์การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวและทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ พร้อมไปกับการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่อย่างจริงจัง โดยจัดให้มีอุปกรณ์ในการเก็บขนขยะให้เพียงพอและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บขยะมูลฝอยให้หมดไปโดยเร็ว 9. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และกิจกรรมนันทนาการ ดำเนินการสำรวจแหล่งท่องเที่ยว เช่น วัด โบราณสถานที่เสื่อมโทรม เพื่อวางแผน ปรับปรุง พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ ในการดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว รวมทั้งดำเนินการจัดทำป้ายชื่อแหล่งท่องเที่ยวแต่ละแห่งให้เห็นอย่างชัดเจน 10. ยุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพองค์การและการทำงานระหว่างท้องถิ่นเพื่อพัฒนาเมือง ส่งเสริมการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ปรับปรุงวิธีการบริหาร ด้านการคลัง การจัดซื้อจัดจ้าง และระบบบัญชี พัฒนาระบบข้อมูล และนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในองค์การ ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งพัฒนางานด้านการประชาสัมพันธ์ทุกด้าน ให้เป็นประชาสัมพันธ์เชิงรุก รวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์ ภายใต้การมีส่วนร่วม ความร่วมมือระหว่างภาคประชาชน
เทศบาลเมืองเขารูปช้างนั้น เราได้ใช้หลักการกระจายอำนาจ โดยใช้หลักธรรมาภิบาลการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เป็นหลักในการดำเนินภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างของเทศบาลเมืองเขารูปช้าง เพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุด ภายใต้การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน โดยให้พี่น้องประชาชนนั้นไปสร้างแนวคิดไปรวมกลุ่ม เพื่อที่จะนำเอาปัญหาต่างๆในชุมชนของตนเอง ในหมู่บ้านของตนเองนั้น ผ่านมายังกองฝ่ายต่างๆที่รับผิดชอบ แล้วก็นำสู่คณะผู้บริหาร เพื่อที่จะนำกระบวนการเหล่านี้ไป สู่ สภา ในการอนุมัติงบประมาณต่างๆ วันนี้ ทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันทำทุกอย่าง แล้วเราทำจนเทศบาลเมืองเขารูปช้างของเรานั้นไปสู่ความสำเร็จนั้นก็คือรางวัล ธรรมาภิบาล ภายใต้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์อันสูงสุด จากแนวคิดของคณะผู้บริหาร จาก การทำของเพื่อนข้าราชการและพี่น้องประชาชนร่วมกัน จึงไปสู่ผลสำเร็จของพวกเราครับ
จากความสำเร็จของการบริหารจัดการเมืองเขารูปช้าง ภายใต้ยุทธศาสตร์ทั้ง 10 ด้าน ด้วยหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน มุ่งหวังให้เทศบาลเมืองเขารูปช้าง เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้มแข็ง เป็นเลิศด้านการบริการสาธารณะแก่ประชาชน เน้นความรวดเร็ว ทั่วถึง เป็นธรรม และมีประสิทธิภาพ ประชาชนมีความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ภูมิใจในวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษา การกีฬา และสุขภาพ ร่วมกันกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประชาชนพึ่งตนเองได้ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาในรูปแบบการบริหารจัดการที่ดี และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอกมากมาย ที่การันตีด้วยรางวัลจากทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ อาทิ รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประเภททั่วไป ประจำปี 2562 จากนวัตกรรมธรรมาภิบาล กระบวนการบันได 4 ขั้น สู่สุขภาวะที่ดีของผู้สูงวัย เทศบาลเมืองเขารูปช้าง ซึ่งเป็นการดูแลผู้สูงอายุแบบบูรณาการ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้รับการดูแลรวมทั้งการช่วยเหลือที่ถูกต้อง ถือเป็นส่วนหนึ่งของผลงานความสำเร็จที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจ และทุ่มเท เพื่อพัฒนาศักยภาพของเทศบาลเมืองเขารูปช้าง สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นที่ยอมรับของประชาชน และนำไปสู่ความเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน